สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวมินิซีรีส์จีนเรื่องรักที่โบยบิน นำแสดงโดยนางเอกสาวหมิงเจียเจียที่มารับบทเจียนเฉิง ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มซุนจือหานที่มารับบทโจถิงเยี่ยน บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่ถอนมั่นคู่มั่นแล้วมาแต่งงานกับอาเล็กของเขาแทน เป็นเรื่องราวของเจียนเฉิงที่เป็นลูกสาวแท้ๆของประธานฉังเซิงกรุ๊ป แต่เพราะเหตุการณ์ขายหน้าตอนเรียนม.ปลายทำให้พ่อของเธอหันไปเอ็นดูพี่สาวนางเอกที่เป็นลูกบุญธรรมแทนเธอ ในงานวันเกิดพี่สาวนางเอกดันไปมีปากเสียงกับพี่สาวแถมโจอวิเฟิงคู่มั่นนางเอกก็ไปเข้าข้างพี่สาวนางเอกทำให้เธอโกรธเขามาก และเธอยังรู้มาว่าเขาแอบมีอะไรกับเลขาจึงบอกพ่อว่าจะถอนมั่นกับเขา แต่พ่อนางเอกไม่ยอมเนื่องจากกลัวเสียชื่อเสียง นางเอกจึงไปขอให้โจถิงเยี่ยนพระเอกของเรื่องที่เป็นอาเล็กของคู่มั่นเธอช่วยพูดกับคู่มั่นให้ยอมถอนมั่น ความจริงแล้วนางเอกเคยช่วยชีวิตพระเอกไว้พระเอกจึงให้นางเอกขออะไรเขาก็ได้3ข้อ นางเอกจึงขอให้เขาจัดการเรื่องถอนมั่น แต่พระเอกด้วยความที่ชอบนางเอกจึงให้ผู้ช่วยไปแกล้งพูดยุให้นางเอกแต่งงานกับพระเอก เพราะนางเอกจะได้แก้แค้นคู่มั่นซึ่งเขาต้องเรียกเธอว่าอาสะใภ้เล็ก แถมพี่สาวนางเอกยังชอบพระเอกถ้านางเอกแต่งกับพระเอกก็จะทำให้พี่สาวโมโหด้วย นางเอกจึงไปหาพระเอกและบอกว่าจะแต่งงานกับพระเอกซึ่งพระเอกก็ตอบรับคำขอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่เคมีพระนางคือดีมาก นางเอกร้ายกับทุกคนเพื่อมาน่ารักกับพระเอกส่วนพระเอกก็ตามใจนางเอกสุดๆ ออกอากาศทาง WeTV ค่ะ